ต้องบอกจริงๆนะ LUNA โดยเฉพาะ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ย เราก็ LUNA Classic อาจจะต้องระวังนะครับ ข้อมูลตรงนี้น่าสนใจมาก ว่าสักตัวหนึ่งต้องเป็นม้ามืดเร็วๆนี้แน่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่าตัวไหนจะเป็นม้ามืดกันแน่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปด้วยกัน
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มารับชมเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยกันโดยเฉพาะเรื่องของ LUNA Classic กับ LUNA สองจุดศูนย์ นะครับ โดยเฉพาะ สองตัวนี้น่าสนใจตามข้อมูลของบรรดานักลงทุนต่างๆนะครับ เขาบอกว่ามันไอ้สองเหรียญนี้เป็นเหรียญชั้นนำเลยนะครับ ที่ที่วาฬจะเข้ามาซื้อนะครับ แต่เราส่วนใหญ่เราจะได้ยินคลาสสิกมากกว่านะครับ แต่วันนี้มันมี สองจุดศูนย์ ด้วย ฉะนั้น สองจุดศูนย์ จะมาแน่หรือเปล่า มาเพราะอะไร ทำไมเราควรจะถึงควรจะซื้อนะครับ อย่าเพิ่งใช้อีโก้ตัวเองตัดสินว่า สองจุดศูนย์ ไม่เอานะ แต่วาฬสนใจแปลว่ามันอาจจะมีคลื่นใต้น้ำก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครไหวแนะนำนะครับ ทั้งสองตัว โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลกันก่อนดีกว่าว่า อ่า ข้อมูลเหล่านี้เราควรจะตัดสินใจอย่างไร ในข่าวนะครับ เขาก็บอกว่าในช่วงนี้ตลาดนะก็เจอกับการ panic sell ครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็มูลมูลค่าการตลาด ผมบอกเลยนะว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะไอตลาดคริปโตเนี่ยต้องเรียกคืนได้นะครับ ดังนั้นการเรียกคืนได้เนี่ยก็ต้องใช้เงินจำนวนประมาณ หนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับ ในกลุ่มของเหรียญ Altcoin ที่จะเติบโตทั้งสองเหรียญเลยคือ LUNA Classic นะครับ กับ LUNA สองจุดศูนย์ หรือที่เราเรียกว่า LUNA นั่นแหละ ซึ่งมันมาจากอ่าเชนที่ที่มีปัญหานะครับ จากการล่มสลาย ดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจคืออ่าคนที่เป็นระดับนักลงทุนหรือระดับวาฬเนี่ยนะครับ ก็ทั้งสองเหรียญนี้นะ บอกเลยว่าดึงดูดใจสำนักนักลงทุนมากนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยประมาณ หกจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดหกหนึ่ง นี่น่าจะเป็น LUNA สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัว หนึ่งจุดแปดเก้า นี่จะน่าจะเป็น Classic นะครับ ฉะนั้น LUNA เนี่ยหรือ TERRA เนี่ยข้อมูลเนี่ยสามารถหาได้ใน Coin Market Cap เลยนะครับ ว่าเป็นโทเค็นที่คนค้นหามากที่สุด ฉะนั้นณตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ในขณะที่ LUNA Classic อยู่ในอันดับที่ สาม สูงสุดเลยนะครับ ก็นักลงทุนส่วนใหญ่นะครับ ก็ยังคงรู้สึกว่า LUNA และ TERRA Classic เนี่ยยังประสบความสำเร็จในตลาดคริปโตได้แน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีกระแสต่างประเทศบอกว่าเฮ้ยเหรียญมันตายไปแล้วนะ แล้วก็คนบางกลุ่มนะครับที่ อคติแหละนะครับ เราก็ ไม่ได้เข้าใจจริงๆนะครับว่า LUNA หรือ TERRA เนี่ยเป็น เป็น altcoin ในโลกอนาคตนะครับ รวมถึง Matic ด้วยหรือ Polygon ด้วยนะครับ ก็จะเป็น สินทรัพย์ในโลกอนาคตนะครับ ดังนั้นตัวนี้มันมีความสนใจของนักลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งสินทรัพย์ทั้งสองนี้นะครับ รวมถึงไอตัวอัลกอริทึมของ Stablecoin ที่ถูกปลดออกจากดอลลาร์นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือสินทรัพย์ทั้งสองลดลงในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ปัญหาคือว่า เราได้เห็นนะครับ การเพิ่มขึ้นของความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ เริ่มเปลี่ยนไป บางทีจะอาจจะ แนะนำผู้ผู้ที่เข้ามาซื้อขายในคริปโตนะครับ ว่าอาจมองพวกเขาเนี่ยเป็นโอกาสในการทำกำไรก็ได้นะ นะครับ ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์นะครับของตลาดนะครับ ด้วยความต้องการความแข็งแกร่ง นะครับ จึงเป็นสาเหตุที่ให้นักลงทุนเนี่ยกลับมามองสินทรัพย์ทั้งสองว่าอาจจะเดิน เดินแบบว่าเดิมพันนะนะครับ กับเหรียญทั้งสองนี้นะครับ ฉะนั้นเรามาดู สองจุดศูนย์ ก่อนที่ผมเกริ่นไว้ข้างต้นว่าอย่าประมาท นะครับ ห้ามประมาทเลยเหรียญนี้นะครับ เพราะว่า เอ่ออาจจะเป็นม้ามืดนะครับ ตรงนี้ทุกคนมองข้ามไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์ในช่องที่สองแยกกันอีกทีว่า เหรียญไหนจะมาก่อนนะครับ เหรียญไหนจะอยู่หลังท้ายในการ ลงทุน นะครับ ดังนั้นเราจะค่อยๆไล่อันดับไป นะครับเขาบอกงี้นะครับว่า LUNA สองจุดศูนย์ น่ะ นะครับ เริ่มต้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ คือมาถึง ยี่สิบห้า ดอลเนาะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ดอลแล้วก็ล่วงลงไปถึง หนึ่ง ดอลนะครับ แต่ตอนนี้ อยู่ในช่วงของยากลำบากนะครับ เนื่องจาก สองจุดศูนย์ มีการปรับราคาลงอย่างมากภายใน หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากการเปิดตัวใช่ไหมนะครับ มีคนเทขายทิ้ง โดยเฉพาะใน Binace นะนะครับ มีปัญหามากใน Binace ฉะนั้นตลาดโดยรวมจะผ่านการปรับราคาอย่างมีนัยยะสำคัญ แต่ LUNA Classic เป็นหนึ่งสถานการณ์ที่โดดเด่นด้วยนะครับ ว่าราคาที่ผันผวนมากเนี่ย นักวิเคราะห์เชื่อว่าการขาดมูลค่าที่แท้จริงเนี่ย ที่ชัดเจนของโทเค็นน่ะเป็นหนึ่งในปัจจัยของความผันผวนด้วย เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีไอเขาเรียกว่า อ่ามันไม่มีโปรเจกต์นะครับ แต่ตนวางโปรเจกต์ไว้แค่เรื่องของ สองจุดศูนย์ เท่านั้นนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้นะครับว่า อ่าโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ของ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันจะ มันจะ มันจะ work หรือเปล่านะครับ รวมถึงองค์กรพวกเกาหลีใต้เนี่ยก็ขัดแข้งขัดขาพอสมควรนะในเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นที่ถกเถียงกับนักลงทุนเหมือนกันนะครับ ว่าตัวเนี้ยมันจะมาแน่หรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมอะผมเชื่อว่ามา ซึ่งในช่วงนี้เราต้องดูหน่อยนะครับว่าทาง Do Kwon เนี่ยเขาจะขับเคลื่อน สองจุดศูนย์ ยังไง ช่วงนี้เงียบนะนะครับ แล้วก็พยายามไปให้น้ำหนักของคลาสสิกนะครับ ซึ่ง เออผมว่านะครับ สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ คลาสสิกเนี่ยน่าจะเหมือนกับ อ่า มาเทดอร์นะนะครับ ล่อกระทิงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกช่องหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะนะครับ ในทฤษฎีที่ผมนำเสนอนะ แต่ผมว่า สองจุดศูนย์ เนี่ยจะมาแรงปลายปีนี้มาแบบมามืดเลยนะครับ แล้วอุปทานอ่ะมีแค่เท่าไหร่เองอะนะครับ สิบล้านมั้ง หลักสิบล้าน สิบล้านเหรียญนะครับ ฉะนั้นราคาเนี่ยโดดแน่นะครับ ถ้าเกิดใครใครช้อนทันอ่ะ ผมแนะนำนะให้ช้อนนะครับนะครับ ส่วนหนึ่ง สองจุดศูนย์ มันขาด Utility ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ Do Kwon ตกลงกับดาวได้นะครับ ที่จะเอา สองจุดศูนย์ เนี่ยมาเชื่อมกับ คลาสสิกนะครับ โดยใช้เชนของ Ethereum นะครับ โดยให้ทางทีมงานเดิมของ Cosmos เนี่ยที่ในการเชื่อมเชนเนี่ยเอามาเชื่อมเนี่ย ผมว่ามันจะปลดล็อกอะไรในหลายๆอย่างเลยนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับในตัวคลิปนะ เพราะว่าเราจะพยายามอัปเดตกันตลอด กระจายความเสี่ยงนะครับ ไปในสามเหรียญนะ USTC นะครับ สองจุดศูนย์ ด้วย อย่าเอาคลาสสิกอย่างเดียวนะครับ เพราะบางทีคุณอาจจะจุกเจียนตายก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณกองเอาไว้ที่เหรียญเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวาฬต้องการจะเล่นอะไรนะครับ ไม่ใช่ Do Kwon อย่างเดียวด้วยแหละนะครับ วาฬด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะ สองจุดศูนย์ กับคลาสสิกตอนนี้ อันดับนะ ต่างกันไม่เท่าไหร่เองนะครับ ผัดกันนิดเดียว สองจุดศูนย์ นำนะครับ แล้วก็คลาสสิกตามมานะ แต่ดูเหมือนว่า สองจุดศูนย์ จะมีอะไร เอาละข้อมูลเรามีประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจละกันนะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาใต้ลิงก์นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า LUNA ทั้ง Classic LUNA สองจุดศูนย์ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
แจกฟรี เหรียญ StarNet จำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ เพียงสมัครสมาชิก MyStar สนใจติดต่อที่ Line at starnet dot city หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะ